ยังอยู่ที่เรื่องของพี่ๆทหารนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของการอำลาหรือว่าเกษียณอายุราชการค่ะ
ค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 จัดพิธีอำลากำลังพลเกษียณอายุราชการประจำปี 2568 พันเอกอินทราวุธ ทองคำ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 เป็นประธานในพิธีอำลากำลังพลเกษียณอายุราชการประจำปี 2568 เพื่อเป็นเกียรติแก่กำลังพลผู้ซึ่งได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และเสียสละเพื่อปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประเทศชาติด้วยความมุ่งมั่นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ พิธีที่จัดขึ้นเทื่อนี้นะคะ แสดงถึงความกตัญญูกตเวที และเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่ได้อุทิศตนทำงานด้วยความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ กำลังพลทุกท่านได้ร่วมกันผ่านทุกข์ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ฝ่าฟันอุปสรรคและภารกิจอันหลากหลาย โดยเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ซึ่งถือว่าเป็นแนวหน้าสำคัญในการพิทักษ์ปกป้องเอกราชและอธิปไตยของประเทศชาติ สร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน ความเสียสละของทุกท่านค่ะ บ่เพียงแค่สิเฮ็ดให้ภารกิจของหน่วยประสบความสำเร็จ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับกำลังพลรุ่นหลัง ได้สืบทอดเจตนารมณ์และยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดี พิธีอำลาเทื่อนี้นะคะ จึงบ่แม่นแค่การส่งกำลังพลเข้าสู่ชีวิตหลังเกษียณ แต่ยังเป็นการยกย่องเชิดชูคุณงามความดี ที่ทุกท่านได้สั่งสม และฝากไว้เป็นมรดกทางจิตใจ แก่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 และเพื่อนร่วมงานทุกคนค่ะ
ค่ะ ความทรงจำแห่งการเฮ็ดงานร่วมกันเนี่ยค่ะ ความเหน็ดเหนื่อย และก็ความผูกพันที่ก่อเกิดขึ้น ก็สิยังคงตราตรึงอยู่ในใจของกำลังพลรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ และก็ผู้บังคับบัญชาเสมอไปค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ค่ะ ก็ขอให้กำลังพลผู้เกษียณอายุราชการสุคนค่ะ มีความสุข แล้วก็มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มนะคะ ความอบอุ่นจากครอบครัวตลอดไป การก้าวเข้าสู่ชีวิตหลังเกษียณค่ะ แม้ว่าสิเป็นการปิดฉากภารกิจบนเส้นทางราชการค่ะ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นบทใหม่นะคะ ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และก็ทุกคนนะคะ ก็สิได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์ สร้างคุณค่า และก็ฝากผลงานอันทรงเกียรติไว้กับหน่วยงานนะคะ และก็ประเทศชาติ ความเสียสละ ความทุ่มเท ความผูกพันตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เป็นรากฐานสำคัญให้กับกำลังพลรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตาม ขอให้ทุกท่านนะคะ ก้าวเดินบนเส้นทางชีวิตใหม่ด้วยความมั่นใจ แล้วก็ภาคภูมิใจในเกียรติยศของการเป็นทหารพราน ผู้ พิทักษ์แผ่นดินชายแดนของเฮานะคะ และก็เป็นผู้เสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยไปโดนๆค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางเกียรติยศนะคะ 60 ปีแห่งการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองนะคะ
ค่ะ
จากนี้เพิ่นก็จะได้พักผ่อน
ค่ะ
มีเวลานะคะ ไปใส่ในสิ่งที่อยากเฮ็ดนะคะหลายคนก็อยากออกไปปลูกผักปลูกหญ้านะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เลี้ยงสัตว์ไปนะคะก็สิได้มีเวลาพักผ่อนหลายขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ